เสร็จแล้วจ้า
อี เดือนเดือนหนึ่งฉันให้เงินไปตั้งเยอะซื้อของที่มันอร่อยกว่านี้มาไม่ได้หรือไง
นี่มันนมนี่แม่ทำไมมันเป็นสีแดงอ่ะ
ทำไม ฉันขยับไม่ได้วะเนี่ย
ผมเหมือนกันนะพ่อ
ไม่ต้องกลัว ก็แค่น้ำสูตรพิเศษ ที่ทำให้พวกแกสองคนตัวแข็งเป็นหุ่นชั่วคราว พวกแกสองคนจะได้นั่งฟังวีรกรรมที่ทำกับฉันกับหนูจ๋าไว้ยังไงล่ะ
สูตรพิเศษบ้าอะไรนี่แอนจะฆ่าพี่เหรอ
ทำไมแม่ทำแบบเนี้ยพ่อผมจะตายไหมอะพ่อ
แค่นี้ไม่ตายหรอกค่ะ แต่แค่ต้องอดทนหน่อยก็แล้วกัน เหมือนที่ฉันกับแม่ อดทนมาตลอด อะไรอ่ะ นี่มันเบอร์โทรศัพท์นี่ มีรอยลิปสติกด้วย หน่อยพี่โจ แอบไปคั่วผู้หญิงอื่นอีกแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเหรอหนูจ๋า
ก็พี่โจสิคะแม่ หนูเจอเบอร์โทรศัพท์ผู้หญิง อยู่ในเสื้อให้เต็มไปหมดเลยอะ
แม่ก็เจอในเสื้อพ่อเหมือนกันเนี่ย สองพ่อลูกเนี่ยนิสัยเจ้าชู้เหมือนกันเลยนะ
ยังดีนะคะ ที่เป็นแค่เบอร์โทรศัพท์ ถ้าเป็นอย่างอื่น หนูคงทนไม่ได้แล้ว
ใจจริงอ่ะแม่ก็ไม่อยากให้หนูจ๋าทนหรอก เดี๋ยวจะเป็นเหมือนแม่ที่ไปไหนไม่ได้เพราะว่าหน้าที่แม่แล้วก็เมียมันค้ำคอแม่อยู่
จ๋าพี่หิวข้าว
แอน ลูกหิวข้าวได้ยินไหมน่ะ
แม่คะงั้นหนูเข้าไปทำกับข้าวให้พี่โจก่อนนะคะ
ไปเถอะจ้ะ
ค่ะแป๊บนึงนะคะ พี่โจ หนูตั้งใจทำสุดฝีมือเลยนะลองกินสิคะ
ทำเป็นชาติกว่าจะมา โอ๊ย นี่ ทำไมมันแคบอย่างนี้อ่ะ
เค็มเหรอแต่ว่าหนูก็ปรุงปกตินะคะ
งั้นจ๋าก็เอาไปชิมเองแล้วกัน
นี่โจ เมียแกอุตส่าห์ตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าออกไปซื้อของเพื่อมาทำกับข้าวให้แกกินเนี่ยแกกลับมาเททิ้งแบบนี้เนี่ยนะ
นี่แอน จะว่าลูกทำไม ที่โจทำอ่ะมันก็ถูกแล้ว ก็รสชาติสุนัขไม่รับประทานแบบเนี้ย จะเอามาให้คนกินได้ยังไง
แต่ว่าพี่โจก็บอกหนูดีๆกันได้นี่คะพ่อ
พี่รอตั้งนานแต่จ๋ากลับทำรสชาติหมาไม่แดกมาให้พี่กินอย่างนี้เหรอ พี่ไม่เอาจานข้าวเคว้งใส่หัวจ๋ามันก็ดีเท่าไหร่แล้ว
เฮ้ย โจ
นี่โจกลับมาขอโทษเมียแกเดี๋ยวนี้เลยนะ โจ
พอเลยแนน เป็นแม่แท้ๆแทนที่จะเข้าข้างลูกตัวเอง กลับไปเข้าข้างคนอื่นแบบเนี้ย
พ่อคะ หนูขอโทษค่ะหนูผิดเองค่ะ
ผู้หญิงบ้านนี้น่าเบื่อว่ะ
ขอบคุณนะที่ปกป้องแม่ แม่ต้องขอโทษแทนลูกชายแม่ด้วย มันถึงเวลาหรือยังที่หนูจะหมดความอดทน จริงๆแล้วอ่ะหนูควรจะได้คนที่ดีกว่าลูกชายแม่นะ
หนูไม่เป็นไรค่ะแม่ แม่ก็รู้นี่คะ ว่าชีวิตคู่เนี่ยมันเลิกกันยากแค่ไหน
แม่รู้แล้วก็เข้าใจดีเลยล่ะ
ฝากเมียฉันด้วยนะจะทำอะไรมันก็เชิญเลย
เฮ้ยเร็วโจคืนนี้ lady night ด้วยสาวเพียบเลย
จริงเหรอพ่อ
นี่ ชวนกันเที่ยวผู้หญิงแล้วเหรอ
แอน ไม่ต้องสนใจรีบๆแต่งไปเลยไปไปไป
เสียงดังอะไรกันนะคะ
เดี๋ยวนะ จออยู่นี่ แล้ว บนเตียงนั่นใครอะ
แกเป็นใครอะไม่อยู่บนเตียงฉันได้ไง
เอา ก็คุณโจจ้างผมมา entertain ไงครับ
จริงเหรอพี่โจ พี่ทำแบบนี้ได้ไงอะ
นี่แกจ้างผู้ชายคนอื่นมา entertain เมียตัวเองถึงบนเตียงเลยเหรอฮะ แกไม่รู้จักให้เกียรติกันบ้างเลยหรือไง
ก็กินของเดิมมันเบื่อแม่ จ๋าก็เบื่อเหมือนกันใช่ไหมผมก็เลยจ้างไอ้หมอนี่ไม่ให้มันไง
แล้วพี่ถามหนูสักคำหรือยัง หนูรักพี่แต่งงานกับพี่ ก็หมายความว่าหนูจะมีแค่พี่คนเดียวแล้วพี่ก็ต้องมีแค่หนูคนเดียวเหมือนกัน
เฮ้ยจ๋าอย่างนี้เง่าได้ปะถ้าจ๋าไม่ชอบก็จบแล้วปะ ไป ครับครับ
ครับ แล้วก็ไปบ้างเถอะไป
พ่อ
ไม่นะ นี่คุณยังจะกล้าไปอีกเหรอ เป็นพ่อก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกสิ ไม่ใช่ชวนกันทำเรื่องชั่วๆแบบนี้
ไม่ต้องมาสอนพี่แอน ไป
แม่
นี่ถ้าปล่อยตั้งแต่แรก ก็ไม่ต้องเจ็บตัวแบบนี้แล้ว ไป สาวๆรออยู่เว้ย
โอ๊ย
แม่เจ็บตรงไหนไหมคะ
เจ็บตรงที่ก้นกระแทกนี่แหละ หนูเป็นลูกสะใภ้อะยังดูห่วงใยแม่ยิ่งกว่าลูกในไส้ซะอีก โอ้ย โอ้ย
หนูทนไม่ไหวแล้วค่ะแม่ ครั้งเนี้ย พี่โจมันล้ำเส้นหนูเกินไปแล้ว
จ๋าจะทำยังไงล่ะลูก
ฉันก็เลยให้แม่วางยาทุกคน เพื่อที่จะได้รู้ไงคะ ว่าการกระทำของตัวเองเนี่ย มันแย่แค่ไหน พี่จิกหัวชัยฉัน จะด่าว่าฉันยังไงก็ได้ ฉันทนได้ แต่การที่พี่จ้างผู้ชายคนอื่นมานอนกับฉัน ฉันทนไม่ได้ เราหย่ากันเถอะ
เอออย่าก็อย่าวะ พี่ไม่ง้อจ๋าหรอก ยังไงพี่ก็มีแม่ที่คอยทำทุกอย่างให้กับพี่ และทำได้ดีกว่าจ๋าอีก
ใครว่าล่ะ ฉันก็จะไม่ทนอยู่ที่นี่แล้วเหมือนกัน
หมายความว่ายังไงแอน
ไม่นะแม่ ถ้าแม่ทิ้งผมแล้วใครจะทำกับข้าว หาอาหารซักเสื้อผ้าให้ผมล่ะ
ก็ทำกันเองสิ เข้าข้างกันนักไม่ใช่เหรอ ถ้างั้นก็เชิญอยู่กันสองคนไปเลย ต่อไปเนี่ยจะไม่มีแม่แล้วก็จ๋าทำอะไรให้พวกแกสองคนอีกต่อไป ส่วนเราหย่ากัน
แอน จะทิ้งพี่กับลูกเหรอ แอน
ไม่นะแม่ แม่จะทิ้งผมเหรอ แม่ไม่รักผมแล้วเหรอ
แม่รักโจเสมอ แต่ที่ผ่านมาแม่ถือว่าแม่ทำหน้าที่แม่ แล้วก็เมียได้ดีที่สุดแล้ว เราไปกันเถอะจ๋า อย่าติดลมอยู่กับผู้ชายไม่เอาไหนสองคนนี้เลย
เดี๋ยวก่อนค่ะแม่
เฮ้ยเงินฉัน
ถ้าจะเริ่มต้นใหม่เนี่ย ก็ต้องมีเงินนะคะ
ยายจ๋านี่มันเงินฉันเอาคืนมานะเว้ย
ขอแล้วกันนะ ถือว่าเป็นค่าชดเชยที่ฉันเสียเวลาอยู่กับพี่มาแล้วกัน
ไม่นะแม่ ผมขอโทษ แม่กลับมาช่วยผมก่อนแม่ แม่ผมขอโทษ แม่ แม่
เอาเงินฉันคืนมา
ช่วยผมก่อนแม่ผมขอโทษแม่แม่
ใครจะเข้าร้านก็จ่ายมา10 บาท
โอ้โหเจ๊แบบเนี้ยมันเอาเปรียบไรเดอร์ชัดๆนี่
ใช่ เราทำงานบริการเหมือนกัน ทำไมเจ๊ไม่เห็นใจกันบ้างเลยวะ
ใช่ แบบเนี้ยต้องถ่ายคลิปแฉลงเน็ตให้หมด
เอาเลยเอาเลย
อย่านะเว้ย
เฮ้ย นี่มัน เครื่องมือหากินของลุงนะเนี่ย
เจ๊
โอ้ย
ทำเกินไปนะแบบเนี้ย
มันไม่เกินไปหรอกเว้ย กับสิ่งที่ไรเดอร์อย่างพวกแกเนี่ยทำกับฉัน อ่ะ ออเดอร์ 1 2 3 4
ครับ หมุดลูกค้าอยู่ตรงไหนนะ เฮ้ย ทำไม หมุดอยู่ที่ร้านเนี้ย หรือว่าลูกค้าจะอยู่ในร้าน
ออเดอร์ฉันเองค่ะ
อ๋อ ครับเฮ้ย อะไรวะเนี่ย คุณครับ คุณ ครับ เฮ้ย เจ๊ นี่เจ๊เจ้าของร้านนี่อย่าบอกนะว่าออเดอร์เนี่ยเจ๊เป็นคนสั่ง
เออ แกรีบถ่ายรูปแล้วก็จบงานเร็วๆ
อะไรวะ
เร็ว
เดี๋ยวก่อน อะ ส่งแล้ว
<coughs> ร้านนี้ดีให้อาหารเยอะอิ่มไป3 วันเลยค่ะเอาไปเลย5 ดาว
อ๋อ นี่ เจ๊สั่งอาหารร้านตัวเองแล้วก็รีวิวเป็น5 ดาวเลยนะ ทำไมเหรอเจ๊ช่วงนี้ ลูกค้า complain เหรอ
ก็เออนะสิ แอปมันจะปิดกั้นฉันอยู่แล้วเนี่ย ถ้าฉันไม่ทำแบบเนี้ย แอปมันก็คงไม่ให้ฉันขายแน่ๆ
เอาเจ๊ไปก่อน ถ้าเจ๊ไม่ได้ทำเหมือนที่ลูกค้าบอกเจ๊จะกลัวทำไมแล้ว
ฉันไม่ได้กลัวเว้ย แต่ลูกค้ามันเอาแต่ใจอ่ะอยากได้นู่นอยากได้นี่น่ารำคาญ แล้วแกเนี่ยก็อย่าพูดมากล่ะไม่งั้นฉันจะแจ้งว่าแกบริการไม่ดี
เอามันเกี่ยวอะไรกับผมอะเจ๊ เฮ้ย แบบนี้มันขี้โกงชัดๆคอยดูนะจะเตือนให้ลูกค้ารู้เลยว่าร้านนี้มันขี้โกง ไป
ตั้งแต่วันนั้น รายได้ของฉันก็หายไปเกือบครึ่งแอปก็แบนฉัน ก็เพราะไรเดอร์อย่างพวกแกเนี่ยมันปากมาก
เอาเจ๊ พวกผมเนี่ยก็พูดตามความจริง ผมก็ตอบลูกค้าตามความจริงอ่ะก็ดูดิอาหารร้านเจ๊มันได้น้อยจริงๆผมก็เลยบอกทางแอปอ่ะเนี่ยจริงทุกอย่างเลยพวกผมผิดอะไรอ่ะเนาะใช่ไหม
มันก็ผิดที่แกเนี่ยมันเผือกไงมีหน้าที่ส่งอาหารก็ส่งอาหารไปสิวะ
อ้าวเฮ้ยเจ๊ พูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะว่าเจ๊เล่นหัวหมอสร้างภาพรีวิวให้ร้านตัวเองได้5 ดาวแบบเนี้ยหลอกลวงผู้บริโภคนะเว้ย
ใช่ แล้วไอ้เรื่องเก็บเงินเข้าร้านเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะเจ๊
มันจะคนละเรื่องยังไง พวกแกเนี่ยทำฉันขาดทุนก็ต้องรับผิดชอบ มันถูกแล้ว ฉันเสียเวลากับพวกแกมามากพอแล้วนะ ถ้าจะหยิบอาหารก็เข้าไปหยิบข้างใน เพราะฉัน จะไม่เสียเวลาออกมาส่งพวกแกหรอก
เอาเฮ้ย
เอ้าแบบนี้มันบังคับจ่ายนี่หว่ามาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนเจ๊
เออ
โอ้ย
นี่ลุงต้องรีบเอาออเดอร์ไปส่งลูกค้าอีกเนี่ย
มันคุยอะไรวะ
เอางี้ นายกับลุงอะรออยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวฉันเข้าไปเอง
รออยู่ตรงนี้ แล้วลุงจะเอาออเดอร์ที่ไหนไปส่งลูกค้า
ยอมจ่าย10 บาทจะได้จบจบซะได้
ไม่ได้นะ ถ้าเรายอมจ่ายเนี่ยเราก็ต้องยอมไปตลอด อย่างไอ้เจ๊เนี่ย มันต้องได้บทเรียน ยอมแล้วนะเจ๊
ออเดอร์8325ได้แล้ว
อ่ะ
เอาเฮ้ยนี่แกคิดจะหัวหมอกับฉันเหรอฮะ เอาคืนมาดิ
ทำไมอะเจ๊ว่าเจ๊หัวหมอเจอคนอื่นก่อนนี่แล้วก็หัวหมอคืนบ้างทำไมอะ
ขอบใจมากนะหนูที่ช่วยให้ลุงไม่ต้องเสีย10 บาทให้ยายแม่ค้าหน้าเลือดนี่
ไอ้แกนี่แกว่าใครฮะ กลับมาจ่ายก่อนนะ10 บาทนะ เพราะแกคนเดียวเลย นี่แกคิดจะลองดีกับฉันใช่ไหมฮะ
ฉันก็แค่ช่วยเพื่อนไรเดอร์ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของความเห็นแก่ตัวของเจ๊อะ ซึ่งงั้นเรื่องนี้ดีกว่าวันนี้เนี่ยฉันจะปักหลักที่นี่แหละคอยส่งออเดอร์ให้เพื่อนไรเดอร์คนอื่นจากหน้าต่าง
ฉันจะคอยดูแล้วกัน ว่าแกเนี่ยจะช่วยเพื่อนได้สักกี่คน
น่าเดือด เฮ้ย ยังมีลูกค้าคิดจะสั่งออเดอร์ร้านนี้อีกเหรอวะ ไอ้ก็น้อยตรงปกไม่ตรง ไหนดูดิ เฮ้ยสั่งอะไรเป็นพันเลยวะ ต้องออกเงินก่อนอีกแล้วโอ้ยจะพอไหมวะเนี่ยดิ
กะเพราหมู5 กล่อง ไก่กระเทียมอีก5 กล่อง มีไรเดอร์มาเร่งแล้วนะ เร่งมือเลยจ้า
อ่ะเจ๊ร้าน
ไหนแกบอกว่าวันเนี้ยแกจะไม่วิ่งไง <laughs> กลืนน้ำลายตัวเองซะได้
ว่าก็ว่าเถอะนะเจ๊ ฉันนั่งอยู่ร้านเจ๊นี่ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะ นอกจากออเดอร์ของลุงคนนั้นเมื่อเช้ากับออเดอร์เนี้ย ก็ไม่เห็นจะมีลูกค้าที่ไหนมันหลงมาสั่งร้านเจ๊เลย เงียบอย่างกับป่าช้าเฮ้ยเสียเวลารอเปล่าเวลาทำมาหากินดีกว่า
ปากดีนะแก เอามาแน่
เฮ้ย
อันเนี้ย ฉันเป็นคนสั่งเอง
เฮ้ยเจ๊ทำไมของเจ๊อะไม่เสียดายของไง
แค่ได้แก้เผ็ดแก แค่เนี้ยฉันไม่เสียดายหรอก
วะ
เอาไป1 ดาว ไรเดอร์ขับรถไม่ระวัง ทำข้าวเละเทะ ฉันไม่เอา แล้วฉันก็ไม่จ่ายคืนด้วย
เฮ้ยเจ๊ แบบนี้มันใส่ร้ายกันชัดๆนะเว้ย
ก็แกอยากลองดีกับฉันเองนี่
ถ้าเจ๊ไม่คืนเงินให้เอมมี่เนี่ย ผมจะเอาคลิป ไปแฉ จนร้านเจ๊เจ๊งเลยนะครับ
แล้วแกมีหลักฐานอะไรที่จะมาแฉฉันฮะ
อะชะชะชาแสดงว่ายังไม่รู้ผมเนี่ยฉลาดพอเจ๊ผมคิดไว้อยู่แล้วว่าคนอย่างเจ๊เนี่ยจะต้องเล่นตุกติก ผมก็เลยจับตาดูเจ๊หน้าอะไรตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนี่ ชัดแจ๋ว
เก่งมากพี่อาม
นี่เป็นแกสองคน ลุมหัวกันแกล้งฉันเหรอฮะ
ก็เจ๊เป็นคนเริ่มก่อนไม่ใช่หรอ ตั้งแต่รีวิวร้านให้ตัวเองได้5 ดาว แล้วก็เก็บเงินไรเดอร์ทุกคนที่เข้ามาในร้านอีก แถมยังจะมา discredit ฉันใส่ร้ายฉัน เจ๊เป็นคนเริ่มก่อนหมดเลยนะ
เอาไป แล้วก็ อย่าปล่อยคลิปฉันนะ
แสดงว่าแบบเนี้ยไม่สำนึกแน่ๆยังไงผมก็จะโพสต์คลิปลงโซเชียล ให้เจ๊ได้สำนึก แล้วก็รับผิดชอบกับการกระทำของเจ๊เอง เอมี่ let's go ไป
เดี๋ยวสิ เงินฉันก็คืนไปแล้วอะจะปล่อยคลิปฉันเลยนะ
เจ๊พูดจริงๆนะ ถ้ายังไม่ปรับปรุงนิสัยและยังไม่ปรับปรุงร้านเนี่ย ป้ายหน้าร้านนั่นน่ะมันจะกลายเป็นป้ายเซ้งด่วน ไปว่ะ
Let's go.
อีพวกปากหมา กลับมาแน่เลยนะเว้ย โอ้ย แล้วฉันจะไปทำมาหากินอะไรต่อวะ
ว้าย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  สมพรปากจริงเลยวุ้ย
เพราะพวกแก ทำให้ฉันเป็นแบบนี้พวกแกต้องชดใช้
โทษใช้อะไรเจ๊ ตอนเนี้ยเจ๊กำลังรับผลกรรมจากการกระทำของเจ๊เองต่างหากแล้วเกี่ยวอะไรกับพวกฉัน พูดจริงๆนะ มาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยเจ๊ไม่สำนึกอีก เจ๊ก็ต้องวนลูปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ
ฉันไม่ยอมจนตอกหรอกนะ พวกแกต้องชดใช้ให้ฉัน
ดูให้ดีนะมีอะไรบ้าง
89 บาทค่ะ
100 บาท
100 บาทค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ทำอะไรของเธอฮะ
คือว่า
ทีหลังก็หัดจำราคายาให้มันแม่นกว่านี้หน่อย ทำงานมาตั้งนานละ เรื่องแค่นี้ก็จำไม่ได้ ทำไมโง่แบบนี้ เดี๋ยวฉันจะออกไปทำธุระข้างนอกนะ ฝากดูแลร้านด้วย
ค่ะ
คุณอาร์มดุจังเลยนะครับพี่พลอย
ริว พี่ฝากร้านหน่อยนะเดี๋ยวพี่มา
พี่พลอยผมเพิ่งพาทำงานมาแรกนะพี่ เอา ถ้าลูกค้ามาซื้อยาไหมวะเนี่ย โทรศัพท์คุณอาร์มนี่ แม่คุณอาร์ม เอาไงดีวะ ฮัลโหลครับ
อามลูก แม่ภูมิแพ้กำเริบผื่นขึ้นเต็มตัวไปหมดเลย อามเอายามาให้แม่หน่อยได้ไหม
คือตอนนี้คุณอาร์มไม่อยู่อะครับ คุณแม่เป็นภูมิแพ้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเรียกรถส่งยาไปให้นะครับ
ขอบใจมากเลยนะพ่อหนุ่ม
ครับ ยาแก้แพ้ยาแก้แพ้
ไปซื้อยาร้านอื่น แม่หนูเภสัชนั้น พูดแบบนี้กับเราทำไมอะ เฮ้ย
คนแก่เรื่องมากจริงๆมันก็ยาเหมือนกันเหรอวะ โทรศัพท์อยู่ไหน ลืมจะได้
ยาหมดอายุอะ มีตังค์ด้วยอะ
คุณป้าคะ
หนู ยาหมดอายุนี่กับเงินเนี่ยมันหมายความว่ายังไงหรอฉันไม่เข้าใจอ่ะ
เฮ้ย นี่มันเงินนี่
คือว่า ร้านเนี้ยเขาขายยาหมดอายุให้กับลูกค้าค่ะ แต่ว่าหนูยังไม่ได้ลาออกเพราะว่าต้องการบอกลูกค้าทุกคนให้รู้ก่อน
อะไรนะตั้งใจขายยาหมดอายุให้ลูกค้าเลยเหรอ เป็นบ้าไปหรือเปล่าเนี่ยถ้าเกิดคนที่ซื้อไปแล้วกินเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย จะรับผิดชอบยังไงอะ
โอ้ยพลอย
หนูต้องขอโทษจริงๆนะคะป้า หนูก็เลยต้องหาวิธีคืนเงินให้ลูกค้าแบบนี้ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ามันไม่ใช่ความผิดหนู มันเป็นความผิดเจ้าของร้านต่างหากล่ะ ฉันว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างละ
อยู่ไหนวะ เร็ว ทำอะไรของแกวะ
อ๋อผมจะเอายาหมดอายุไปทิ้งนะครับคุณอาม
เอาไปทิ้งทำไมอ่ะ เอาไปเลี้ยงไงนะฮะมันยังขายได้อยู่
อะไรนะครับคุณอาม
นี่ แกอยากโดนไล่ออกตั้งแต่ทำงานวันแรกเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่คุณทำแบบนี้กับลูกค้าได้ยังไง คุณเอายาหมดอายุมาขายถ้าเกิดฉันกินแล้วเป็นอะไรขึ้นมา คุณจะรับผิดชอบยังไง
มันไม่เป็นไรหรอกนะ มันก็เป็นยาเหมือนกันนี่กินได้แหละ ถ้าไม่เชื่อ ก็ลองกินดูสิ <laughs> ฮัลโหลครับแม่ อะไรนะ แม่อยู่โรงพยาบาล เป็นไรครับ กินยาจากร้านที่ผมส่งไป ครับ เดี๋ยวผมรีบไปหานะครับ ไอ้เร็ว แกส่งยาหมดอายุให้แม่ฉันกินเหรอวะ ฮะ ไอ้โง่เว้ย
ผมขอโทษนะคุณอามคือผมรีบอะครับผมไม่ได้ดูว่ามันหมดอายุผมขอโทษจริงๆครับคุณอาม
โอ้ย
เป็นไงล่ะโดนกับครอบครัวตัวเองบ้างตอนเนี้ยยังจะคิดว่ายาหมดอายุเนี่ยเป็นยาอยู่ไหม
อีแก่นี่ ชอบมากใช่ไหมยุ่งเรื่องของคนอื่นอ่ะ
ก็เพราะว่าคุณอามเนี่ยเป็นคนที่ทำร้ายคนอื่นก่อนแบบนี้ไงคะพอโดนกับตัวเองบ้างก็เลยไม่มีใครอยากจะเห็นใจฉันว่าตอนเนี้ยคุณอามรีบไปหาแม่ก่อนดีไหมคะ
ฝากไว้ก่อนนะมึง หมอครับแม่ผมเป็นไงบ้างครับ
โชคดีนะคะที่มาส่งโรงพยาบาลทัน ถ้ามาช้ากว่านี้แม่ของคุณคงไม่รอดแน่ๆค่ะ
ขอบคุณนะครับหมอ ขอบคุณมากครับ
คราวหลังก็ระวังอย่าให้คนไข้กินยาหมดอายุอีกนะคะ เพราะยาหมดอายุถ้ากินเข้าไปแล้วจะกลายเป็นยาพิษค่ะ
ครับ
งั้นหมอขอตัวนะคะ
ขอบคุณนะครับหมอ
โชคดีจังเลยนะคะ ไม่รู้ว่าคนที่ซื้อยาจากร้านคุณไปจะโชคดีแบบนี้หรือเปล่า
ป้า อะไรของป้าอีกเนี่ยฮะ
อย่าเสียงดังสิคะคุณอามที่นี่โรงพยาบาลนะคะ
นี่ค่ะ ฉันขอลาออกจากร้านของคุณ ส่วนริวก็คงไม่ทำต่อแล้ว แค่ไม่ว่างมา
ส่วนฉัน จะดำเนินคดีกับคุณให้ถึงที่สุด
ดำเนินคดีเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คุณก็รู้นี่คะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันร้ายแรงแค่ไหน เพราะตอนเนี้ยมันได้เกิดกับคนที่คุณรักแล้วนี่
เรายังมีอีกตั้งหลายคนนะคะ ที่ซื้อยาจากร้านคุณอาร์มไป เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้เขาจะเป็นตายร้ายดียังไง
ผมเข้าใจแล้วครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อนอ่ะ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ต่อไปถ้าคุณอาร์มติดคุกแล้วออกมา หรืออาจจะไม่ติดเลย คุณอาร์มก็อย่าไปขายยาหมดอายุ หรือของที่ไม่ดีให้ใครอีกเลยนะคะ
อย่าเห็นแก่ตัวปล่อยให้คนอื่นเป็นตายร้ายดีเพราะฝีมือคุณอีกเลย
ครับ